สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะฮะ กับ About Tech Learning Center นะครับ ผมเจอกันนะทั้งใน YouTube แล้วก็ในกลุ่ม About นะครับ ใน Facebook ครับ ใครที่อยากเข้ากลุ่มนะฮะ ก็เลื่อนลงไปใต้คลิปนี้จะมีลิงก์เข้าร่วมกลุ่มใน Facebook ของ About นะครับ ก็ในในกลุ่มเนี่ยเราจะมีเนี่ยแชร์คลิปต่างๆจาก zacknowbody เนี่ยแหละนะฮะ เป็นคลิปทุกคลิปเลยนะฮะที่มีความรู้นะฮะ แล้วก็จะพูดคุยกันในเรื่องของเทคโนโลยี cryptocurrency แล้วก็มีสอนเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อ robot เทรดคริปโตนะครับ ก็ใครสนใจก็เข้าไปดูกันแล้วกันนะครับ แล้วเกิดว่าใครสนใจในเรื่องของ Forex อ่า Forex นะฮะ เรามีสอนนะตั้งแต่พื้นฐานจนถึงระดับ Advanced เลยนะครับ แล้วก็มีเครื่องมือในการช่วยในการเทรดให้ง่ายขึ้นด้วย ปลอดภัยมากขึ้นด้วยนะครับ ก็เข้าไปดูได้ใต้ใต้คลิปนี้เช่นกันจะมีลิงก์เข้ากลุ่ม WiArmy นะฮะ W I A R M Y นะครับ ขอคลิกเข้าไปได้เลยนะ เรียนฟรี เรียนรู้ฟรี ไม่เสียอะไรนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากใช้เครื่องมือต่างๆ ก็ใช้เสียค่าใช้จ่ายเอาตามนั้นนะครับนะไม่มีบังคับนะครับผม โอเค วันนี้มาพูดคุยกันนะฮะเขาบอกว่าหมอปลายเนี่ยนะโหคนดังนะครับ เคยทำนายว่าเดี๋ยวคริปโตมันจะร่วงใช่ไหมล่าสุดหมอปลายทำนายว่าสิงหานี้ฮะคริปโตพุ่ง เออ จริงดินะ คุณคิดว่ายังไงบ้างครับ ถ้าเกิดคุณเห็นด้วยนะฮะ ไม่ต้องกดหนึ่งนะ เม้นมาเห็นด้วยไหมกับหมอปลายนะครับ หรือว่าใครไม่เห็นด้วยอะไรยังไงบ้าง คือต้องบอกงี้ ผมไม่รู้ว่าหมอปลายเขาทำนายจริงๆ หรือว่าเขาเป็นคนติดตามข่าวสารบ้านเมือง ก็ไม่รู้นะ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยไมเคิลเซเลอร์นะฮะ ก็คนที่เขาบ้าบิตคอยน์มากๆเนี่ยเขาก็ออกมาทวีตบอกว่า บิตคอยน์เนี่ยมันจบแล้วล่ะขาลงเนี่ยมันกำลังจะกลายเป็นกลับไปขาขึ้นแล้วอะไรประมาณนี้นะครับหมอปลายก็ทำนายแบบนี้เหมือนกันนะ ซึ่งผมมองว่าตอนนี้เนี่ย เออมันก็มีความเป็นไปได้หมดนะครับในในช่วงปีนี้คือถ้ามันจะพุ่งกลับไปผมว่าเป็นเรื่องดีเลยแหละ หลายคนคงจะแบบได้ได้ชื่นใจกันบ้างนะ แล้วก็เหรียญเอาคอยต่างๆ จะได้พุ่งกลับขึ้นมาบ้างนะครับ ไม่ใช่ติดดอยอยู่แบบนี้ บางทีมันก็ซบเซาจนน่าเบื่อนะครับผม ก็ช่วงนี้เองเอ่อเรื่องอัตราเงินเฟ้อก็เพิ่มสูงขึ้นนะฮะ แล้วเฟดเองก็แหมเพิ่มนะขึ้นดอกเบี้ยจังเลย แล้วพอขึ้นทีไรนะฮะราคาบิตคอยน์ราคาคริปโตก็ร่วงลงทุกทีเลยนะครับ แต่ผมอยากเห็นเหมือนกันนะฮะการกลับตัวที่ไม่แคร์ตลาดเนี่ย การกลับตัวที่พุ่งขึ้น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 ไปเรื่อยๆ แล้วทำให้เกิดปรากฏการณ์สร้างเศรษฐีใหม่ อาจจะไม่เยอะหรอกครับ แต่มีแน่นอนอะไรประมาณนี้ ผมอยากเห็นอย่างนั้นเหมือนกันนะไอ้อะไรเหรียญอะไรที่เราถือกันไว้เนี่ยมันมันอาจจะตอบแทนเรากลับมาได้คุ้มค่ามากๆเลยก็ได้นะครับ ขอหน่อยเถอะนะ เดือนนี้เป็นเดือนวันเกิดผมด้วยนะ ขอของขวัญวันเกิดสักหน่อยก็ยังดีนะครับ คุณเห็นด้วยไหมฮะกับข่าวนี้ ผมอยากจริงๆผมอยากรู้นะว่าอะไรแต่ละคนคิดยังไงแล้วคอมเมนต์กันมาแล้วแบบมาถกกันมาพูดคุยกันนะว่าคุณเห็นด้วยไหมว่าสิงหาเนี้ยคริปโตมันจะขึ้นมันมีแววขึ้นไหม นะครับ เออ แล้วผมเขียนคำว่าคริปโตนี่ทำไมผมเขียนแบบ เออ เป็นสี สีเขียวอะ <laughs> ใช้ ใช้บอใบไม้ทำไมเนี่ย เออ มันต้องปอปลา อย่างนี้นะ โอเค อ่ะ แค่ไขละ เขียนถูกละ คริปโตพุ่ง ก็ จากที่ผมตามข่าวนะครับ ตอนนี้เนี่ยมันก็มีทั้งนักวิเคราะห์นะครับ ที่วิเคราะห์อย่างอย่างเช่นเอ่อคริปโตคาโปอะไรเงี้ยนะฮะ อันนี้ไปไปดูได้ในคลิปที่ผมที่ผมพูดถึงเรื่องนี้นะ ใน Cryptotalk นะฮะ ก็ เขาวิเคราะห์ว่าเอ่อมันจะยังร่วงอีกนะ โดยเฉพาะเอาคอยเนี่ยจะลงไปประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ก็มีคนไม่เห็นด้วยนะครับ คนไม่เห็นด้วยก็บอกว่าเนี่ยตอนนี้นะ เอ่อเดี๋ยวมันจะกลับตัวขึ้นมาแล้วแหละ นะครับ เพราะว่า เขาเรียกอะไรอะเงินเฟ้ออะไรต่างๆอะไรพวกเนี้ย นะ มัน คือเขาเรียกเงินเงินดอลลาร์เริ่มอ่อนค่าอะไรประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวคริปโต คือเขามีการวิเคราะห์ที่มันสวนทางกันอะถามว่าผมรู้เรื่องขนาดนั้นไหมผมไม่รู้นะ บางทีบางอย่าง เขาวิเคราะห์กันแบบ ลึกมากเลยอะ แต่ผมก็จะมองว่าอ่ะมันมีปัจจัยอะไรบ้างอะที่ทำให้คริปโตกลับมาเป็นขาขึ้นได้ ซึ่งถ้าเรามองในเรื่องของสถิติที่เคยเกิดขึ้นมันเป็นไปได้ครับในช่วงปีนี้ แต่อาจจะไม่ได้ขึ้นสูงมากแค่กลับตัวขึ้นมา แล้วถ้ามันจะขึ้นสูงผมมองว่าเป็นช่วงปีหน้าที่มันอาจจะแบบอยู่ดีก็พุ่งขึ้นไปทะลุไฮเดิม อันนี้ที่คิดไว้นะ สองพันยี่สิบสาม นะครับ สองพันยี่สิบสี่ อาจจะอาจจะร่วงลงมาหน่อยอะไรประมาณนี้ นี่คือที่ผมคาดการณ์เอาไว้ โดยดูจากสถิติที่เคยเกิดขึ้นประมาณ สองสาม รอบที่ที่ผ่านมานะครับ แล้วก็อีกอย่างผมมองว่า ถ้า โลกนี้มันกำลังจะเข้าสู่ยุคดิจิทัลอย่างอย่างเต็มตัว จะมี Metaverse มีทุกอย่างเข้ามา ผมว่าเขาควรจะต้องผลักดันให้ Cryptocurrency เนี่ย มันบูมมากกว่านี้ได้แล้ว เพราะว่าตอนนี้เนี่ย สถาบันต่างๆนะฮะองค์กรใหญ่ๆต่างๆ ก็เริ่มเข้ามาครอบงำคริปโตได้ได้เยอะพอสมควรแล้วล่ะ มันควรจะถึงเวลาที่จะแบบผลักดันให้คริปโตเนี่ยโตขึ้นแล้ว แล้วทำให้เงิน fiat ต่างๆเนี่ยเริ่มด้อยค่าลงอย่างเห็นได้ชัดมากกว่านี้ เพื่อให้คนเนี่ยเริ่มเทมาทางโลกดิจิตอลมากขึ้น นึกออกใช่ไหมครับ ตอนนี้เราเห็นว่ามี หลายๆประเทศที่กำลังล่มสลายกำลังโอ้โหเศรษฐกิจพังเลย ไทยเราก็ไม่ใช่น้อยหน้านะฮะแย่เหมือนกัน ฉะนั้นถ้ามันไม่มี สายอาชีพใหม่ๆเกิดขึ้น ไม่มีเทคโนโลยีใหม่ๆเกิดขึ้น ไม่มีช่องทางทำมาหากินให้คนเข้าไปทำมาหากินกัน มากขึ้น มันจะยิ่งโอ้โหยากลำบากไปกว่านี้ไปอีกนะครับ อย่างตอนนี้ผมมองว่าอ่ะอย่างน้ำมันราคาขึ้นเนี่ยทำไมจึงขึ้น ผมว่าถ้าในประเทศไทยนะก็มองในมุมแง่ว่าก็อาจจะบีบให้เราฮะต้องหันไปใช้รถไฟฟ้าได้แล้ว เพราะตอนนี้เนี่ยเขาเริ่มนำเข้ากันมาแล้วรถไฟฟ้าเนี่ยนะครับ แล้วก็จะให้ไปเลิกใช้รถน้ำมัน มันก็ต้องแพงขึ้นนะเนาะเป็นธรรมดาเนาะใครยังใช้อยู่เขาก็ฟันกำไรเละเทะ แล้วก็เดี๋ยวพอเปลี่ยนไปเป็นรถรถรถไฟฟ้าปุ๊บเนี่ยน้ำมันคราวนี้นี่โอ้โหเละเทะเลยจะขายกันยังไงล่ะคราวนี้นะครับพวกรถที่เราเคยใช้กันอยู่นะกลายเป็นซากกันหมดแน่นอน แต่มันก็ต้องใช้เวลาแหละครับ อาจจะใช้เวลาหลายปีหน่อยในการเปลี่ยนนะครับไม่ได้เปลี่ยนง่ายขนาดนั้น แต่ไอ้ไอ้ช่วงเปลี่ยนผ่านนี่แหละผมว่าน่ากลัว นะครับ ผมก็เลยมองว่ามันมีสิทธิ์เป็นไปได้ครับที่หลังจากนี้ cryptocurrency จะราคาค่อยๆขยับขึ้นไป แล้วก็พุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆครับ เพื่อบีบ จะเรียกว่าบีบก็ไม่ เพื่อเป็นการชักชวนหรือเชิญชวนให้คนเนี่ยเข้ามา ง่ายขึ้นเร็วขึ้น เพราะยังมีคนอีกมากครับที่ยังไม่ได้เข้ามาในวงการคริปโตใช่ไหมพอมันหอมหวานกำไรมันดีคนก็เข้ามาง่ายขึ้น อันนี้ผมมองแบบ บอก แบบง่ายๆแบบคนธรรมดาเลยนะ ไม่ได้วิเคราะห์แบบเชิงแบบโอ้โหลึกมากมาย มองแบบคนทั่วไปครับ อะไรที่มัน ทำเงินง่าย เงินกำลังกำลังพุ่งกำลังแบบกำไรดีอ่ะคนเข้ามาแน่นอน เป็นธรรมดา แล้วพอถึงเวลาที่กราฟมันตกคราวนี้คนก็ อาจจะออกมาบ้าง หรืออาจจะแบบอ่ะฉันเริ่มเข้าใจแล้วเพราะฉันเข้ามาแล้วฉันเริ่มเข้าใจฉันเริ่มถือรออะไรแบบเนี้ย คือมันจะเริ่มมีคนที่เข้าใจมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ นะ ดังนั้นก็เอาเป็นว่า ภาวนาให้หมอปลายทำนายถูกในเรื่องนี้ เออ เป็นเรื่องที่ผมภาวนาให้เขาทำนายถูกในเรื่องนี้ <laughs> คุณคิดว่ายังไง เห็นด้วยไหมนะครับ โอเค ยังไงเห็นด้วยเม้นมา ไม่เห็นด้วยก็เม้นมา แล้วเรามาพูดคุยกัน ผมจะพยายามตอบเม้นกันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ย ก็คงฝากไว้ ฝากคำถามไว้เพียงเท่านี้ประมาณนี้นะครับ เจอกันใหม่วันศุกร์หัวค่ำแบบนี้นะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ